ครับสวัสดีครับนะ วันนี้ก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่นำพระกรุนาดูนดีๆนะครับ กรุนาดูนต้นฉบับนะผมว่าของโบราณโบราณนี่แหละ น่าจะเป็นของจริงอยู่หรอกนะ ชิ้นองค์นี้นะครับ เป็น กรุนาดูนปางปฐมเทศนาหรือเปล่าเดี๋ยวนั่งเมืองนั่งเมืองนะครับ ปางนั่งเมืองนะซึ่ง ผมก็เคยลงแล้วแหละแต่ว่า น่าจะเป็นคนละรุ่นคนละแบบนะครับ องค์นี้จะเป็นองค์ทรงลีนะ ทรงลีนะซึ่งก็หาดูได้ยากเหมือนกันนะครับ นี่คือลักษณะภายนอกที่เห็นนะที่ พอดีอัดกรอบนะอัดกรอบแกะดูไม่ได้ไม่อยากแกะนะกลัวเสียของนะ <laughs> ไม่อยากแกะนะครับก็เลยกลัวเสียของไม่อยากอัดกรอบใหม่นะครับ นี่ นะ ตรงนี้นะฮะ ลักษณะโดยทั่วไปนะก็ น่าจะเป็นเก่า เก่าโบราณจริงนะไม่ใช่ต้องการเพื่อทำให้เก่านะฮะ เก่าจริงนะครับเก่าจริงนะของจริงด้วย เป็นของจริงด้วยนะครับตัวนี้นะองค์นี้นะ คือลักษณะทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม มือข้างหนึ่งอยู่พักๆนะ นี่เห็นไหมข้างล่างนี่ เดี๋ยวผมจะพยายามจะซูมดูให้ดู หาที่วางก่อนนะ ดูลักษณะทั่วไปก่อนนะครับ ฐานนะครับฐานองค์นี้นะ ฐานองค์นี้เท่าไหร่เนี่ย ฐานองค์นี้5 เซนนะ ฐานองค์นี้5 เซนนะครับ ประมาณ2 นิ้ว 2 นิ้วนะรุ่นนี้2 นิ้วนะครับ ถ้าทำให้ใหม่ ถ้า พระใหม่ต้องการทำให้เก่าก็จะเนียนกว่านี้นะครับ <laughs> พระเก่าก็ประมาณนี้แหละ ดูนะ3 นิ้ว เกือบ4 นิ้วนะฮะ2 คูณ 4 2 คูณ 3 เศษๆนะเกือบ4 นิ้วนะครับ ส่วนฐานวงรีนี่ นะ ฐานวงรีนี่เดี๋ยวขอวางก่อน นะ ขอวางก่อนนะครับ นิ้วหนึ่ง ประมาณนิ้วหนึ่งนะฮะฐานอยู่ที่นิ้ว1 คูณ 2 คูณ 4 คูณ 3 เศษๆนะนี่คือลักษณะภายนอกมันนะ ด้านหน้า นะ เดี๋ยวพยายามจะซูมดูก่อน ด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ไม่ต้องบอกว่าสรรพคุณคืออะไรนะ ให้บอกว่านี่น่าจะเป็นของเก่าให้ท่านผู้ชมนะ ให้ดูร่วมกันนะ หลายท่านอาจจะไม่ค่อยได้เห็น บางท่านอาจจะมี บางท่านอาจจะสะสมเยอะนะครับ ผมก็ถ้ามีผมก็ลง ไม่มีผมก็เฉย <laughs> ถ้ามีผมก็ลงให้ท่านผู้ชมดู ถ้าไม่มีผมก็เฉยนะ <laughs> นะครับเดี๋ยวจะซูมกล้องดูนะพอดีไฟส่องด้วยนะ เห็นดวงไฟไหมครับ ดวงไฟ ไม่ใช่ดวงไฟจากพระนะ ดวงไฟจากไฟส่องนะครับ สะท้อนแสงนะ ไฟมันก็ส่องดีนะ โอ้ ดูคราบ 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 ดูคราบกรุครับ คราบกรุ ไม่ใช่คราบแป้งทำใหม่นะ บางทีพระที่เขามาลอกเลียนแบบเขาจะพยายามทำให้เก่าอะ ถ้าพระที่เก่าอยู่แล้วไม่ต้องทำให้เก่ามันก็เก่าอยู่โดยอัตโนมัติ แล้วต้องดูกล้องอีกตัวหนึ่งแล้ว ว่าเนื้อจะเป็นขนาดไหน ประมาณนี้ นี่จากมือถือนะ ตัวซูมยังไม่ได้ใส่นะครับ อันนี้คือร่องคราบมันนะฮะ กรุนั่งเมืองหรือปฐมเทศนาเนี่ยผมจะมีหลายท่านเอามาให้ผมดูเรื่อยๆนะ ผมก็ประมาณนี้แหละ ดูพระพักตร์ นี่ วันนี้จะทำคลิปไม่ยาวทำคลิปสั้นๆดูคราบแล้ว หลายท่านก็ดูคราบข้างหน้าแล้ว ข้างหน้าแล้วนะฮะ อยากมีส่วนไหนที่พิเศษไหมฮะ ดูด้านหลังดิ